สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีต้าร์ของนักกีต้าร์มือใหม่ไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีในการฝึกฝนการหัดเล่นกีต้าร์เล่นดนตรีอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้เลยฮะ ทุกคนครับกีต้าร์ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆหรือว่าเราเรียกว่าเป็นกีต้าร์ทรงจัมโบ้มันก็จะมีขนาดตัวของมันเนี่ยสี่สิบสามนิ้วนะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นกีตาร์ที่เสียงดีเสียงดัง ถ้าอยากจะได้กีตาร์ที่แบบว่าเอาไปเล่นตรงไหนก็แบบดังกระหึ่มไม่ต้องกลัวนะฮะ เอาไปเล่นข้างนอกนี่ได้สบายหายห่วงว่าอย่างนั้น มันก็อาจจะถูกต้องอยู่นะครับแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกับเกี่ยวกับกีตาร์โปร่งตัวใหญ่ๆนะวันนี้ผมเลยจะมาให้ความรู้จากประสบการณ์จริงของตัวเองนะครับที่เล่นกีตาร์ทรงนี้มานานหลายปีแล้วแล้วก็จากประสบการณ์ที่เจอนะครับที่เห็นมา กีตาร์ตัวใหญ่ๆทรงใหญ่ๆทรงจัมโบ้ในมือผมนะฮะก็คือความหนาตรงนี้มันก็จะมันก็จะหนาครับมันก็จะกว้างนะ อ่านะฮะส่วนนี้ ด้านข้างไม้แล้วก็ด้านหน้าก็จะตัวใหญ่นะครับรอบวงเนี่ย character เสียงของเขาก็คือเสียงเขาจะเสียงกระหึ่มครับ เสียงดังฟังชัด อันนี้ผมไม่ได้ว่าดีเต็มที่นะเนี่ย เสียงออกมาชัดเจนมากครับ แต่คนที่ซื้อกีตาร์ทรงนี้ไปเนี่ย ทรงทรงจัมโบ้เนี่ยสี่สิบสามนิ้วไปเนี่ย จะประสบปัญหาที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ จะปวดไหล่ตรงนี้ ปวดไหล่แล้วก็ปวดแขนครับ สาเหตุมันจะมีอยู่ สามสี่ อย่างฟังดูให้ดีนะครับก่อนที่คุณจะเปลี่ยนความคิดถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล็งอยู่ว่าเอออยากจะได้กีตาร์โปร่งทรงใหญ่ๆทรงจัมโบ้เนี่ยมาหัดเล่นสักตัวเนี่ย เราจะต้องสังเกตตัวเราด้วยนะครับว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเราเป็นคนตัวเล็กอันนี้ไม่เหมาะกับกีตาร์โปร่งตัวใหญ่ๆนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยก็จะเป็นน้องๆหนูๆหรือจะเป็นสุภาพสตรี ผู้หญิงแทบทุกคนนะครับจะจะ แขนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวเหมือนกับผู้ชาย ดังนั้นมันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้ตรงส่วนนี้ ก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่ตัวสูงแขนผมยาวอยู่แล้วผมเลยไม่มีปัญหาครับทุกคนเวลามองมองผมเล่นในตอนนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าเอ้า เหมือนกีตาร์ตัวเล็กไปเลยนะเนี่ย ทั้งที่เป็นไซส์สี่สิบสามนิ้วใช่ไหมครับอ่าใช่ฮะเพราะว่าแขนผมมันยาวนั่นเอง แต่ถ้าเกิดคนไหนที่แขนไม่ยาวนะครับอาจจะเป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้มันจะต้องเกร็งตรงนี้ฮะด้วยความที่มันไม่ถึงไง มันจะเกร็งแล้วมันจะปวดมาตรงคอแล้วก็ตรงตรงไหล่ลงไปเนี่ย อันนี้ผมผมเห็นจากประสบการณ์นะครับของคนที่เคยสอบถามกันเนี่ยหลายคน นะหลายคนแล้วก็อย่างคนรู้จักผมที่เห็นเนี่ยสัมผัสครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ประทับใจกับกีตาร์จัมโบ้แล้ว คือเสียงมันอาจจะดีจริงนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบไปทะเลหรือว่าไปข้างนอกนะครับไปเล่น เวลาที่เจอเสียงรบกวนจากด้านข้างเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยตีคอร์ดจุ้มจ้ำจ้ำเนี่ย อันนี้เอาอยู่นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเล่นในประมาณสักสามเพลงสี่เพลงไม่ไหว เนี่ยนะสิ่งสิ่งสิ่งที่เห็น แล้วก็สุภาพสตรีหลายท่านนะครับบางทีเริ่มต้นด้วยโปร่ง Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นทรง Dreadnought นะครับซึ่งตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้หนาขนาดนี้เนี่ยก็ยังเจอปัญหาครับ อ่าแล้วผมก็เลยแนะนำว่าเอาลองไปเล่นกีตาร์สัก สามสิบเก้า นิ้ว สี่สิบ นิ้วดูอาจจะเป็นทรง จี เอ ก็ได้ทรง โอ เอ็ม ก็ได้ ปรากฏว่าปัญหานั้นหายไปครับ ปัญหาในเรื่องของอาการปวดไหล่อาการ เนี่ย มันจะทำให้เหนื่อยเอาง่ายๆนะคือพอมันมันมันปวดแขนปวดไหล่มาปุ๊บเนี่ยพอเราเหนื่อยแล้วเราจะเริ่มไม่สนุกครับ โอเคแหละถ้าเกิดว่ามีอะไรย้อมใจหน่อยเล่นไปนานๆนั้นอาจจะยิ่งเล่นยิ่งมันไปแต่ถ้าเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีเสียอารมณ์ อันนี้ที่ผมไม่ได้มา discredit ว่าไม่ควรที่จะซื้อกีตาร์โปร่งทรงจัมโบ้นะ มันก็จะมีวิธีการหลบการเลี่ยงเหมือนกันนะฮะอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นนักดนตรีอาชีพอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้นั่งเล่นนะฮะบางร้านนี่ก็ให้ยืนเล่นเนี่ย ถ้ายืนมันจะไม่มีปัญหาครับอันนี้ผมทดสอบทดลองด้วยตัวเองแล้วก็กับแนะนำให้คนนั้นคนนี้ลองทำปรากฏว่าได้ครับคือตั้งจังหวะองศาการยืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีดได้อิสระกว่าการนั่งแต่ถ้ายิ่งจะต้องนั่งแบบนี้ มันจะเจอปัญหาอาการปวดแขนปวดปวดไหล่ปวดคอเนี่ยมากกว่าดังนั้นสำรวจนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเราคิดจะเอากีตาร์โปร่งไซส์จัมโบ้สี่สิบสามนิ้วเนี่ยไปเล่นเป็นตัวหลักหมายถึงว่ามีกีตาร์ตัวเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่นะจบที่นี่เนี่ย ผมว่าคิดให้ดีๆก่อนนะครับควรจะเริ่มต้นจากตัวเล็กๆก่อนแล้วที่สำคัญก็คืออยากให้ไปลองคือผมมองว่าถ้าเป็นกีตาร์ทรงอื่นตัวอื่นไซส์อื่นเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องไปลองก็ได้บางทีนะครับถ้าเรามั่นใจเราเห็นดูรีวิวเราดูวัสดุอุปกรณ์ดูอะไรจากทางร้านเขาเนี่ยโอเคมันจะได้เนี่ยก็ตัดสินใจได้แต่ถ้าเป็นทรงจัมโบ้เนี่ยสี่สิบสามนิ้วเนี่ยขอไว้เถอะฮะว่ามีโอกาสไปลองไปลองได้คือเรื่องเสียงเนี่ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนทรงจัมโบ้นะครับเสียงเนี่ยมันมันมันกระหึ่มทุกตัวแล้วล่ะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ความดังมันจะดังกว่ากว่าเดิมกว่าปกติอยู่แล้ว แต่ไปไปไปดูนะครับไปลองเล่นสักประมาณสักห้านาทีต่อเนื่องเนี่ยลองดูว่า เรารับได้ไหมกับอาการเหนื่อยกับอาการล้า ถ้าเราเกิดว่าเรารับได้โอเคฉันจะยอมสู้ยอมทนเพื่อให้ได้ครอบครองมันเนี่ย ก็จัดไปนี่เป็นประสบการณ์เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเจอมากับตัวหลังจากที่ผมเล่นกีตาร์ทรงนี้มาน่าจะเป็นโอ้หลายปีมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆเพื่อนบางคนเนี่ยมาจับกีตาร์ตัวนี้ปรากฏว่าจับได้แป๊บเดียวเพลงนึงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว <laughs> รู้สึกว่ามันฝืนเหลือเกินมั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 นเทอะทะเกินไปมันไม่คล่องมือ นะฮะทุกคนอ่ะโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาฝากทุกคนวันนี้ครับ